พลอยใสเพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบเจอกับพลอยใสนะคะ ในช่อง YouTube พลอยใส Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้พลอยใสด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรับชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็รถสวยๆสำหรับวันนี้นะคะ มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถเก๋งสี่ประตูนะคะ สีน้ำตาลสีพิเศษนั่นเองนะคะ ใครที่กำลังรออยู่ หรือใครที่เป็นสาวกอัลติสอยู่แล้วนะคะ ก็แนะนำนะคะ อย่าพลาดคลิปนี้เลย ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบสี่ ไมล์วิ่งไปแค่ สองแสน นะคะ เลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับปีรถแล้ว ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน นะคะ ใครที่กำลังรออยู่ Altis ผ่อน หกพัน วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดพร้อมกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้า นี้นะคะ จะหมดเขตใน สิบหก พฤษภาคมนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่ รอดอกเบี้ยนี้อยู่นะคะ รอดอกเบี้ยพิเศษนี้อยู่นะคะ ก็รีบเลยนะคะ สี่ ปีผ่อนอยู่ เอ่อ สี่ ปีดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า แล้วก็ ห้า ปีนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ส่วน หก ปีนะคะ ก็จะเริ่มต้น อ่า ห้า ปีกับ หก ปีนะคะ อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ส่วน เจ็ด ปีอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดรอบคันกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นโฉมหน้าก่อน Minor Change นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นกระจังหน้าโครเมียม สาม เส้นนะคะ คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปเช่าซื้อได้เลยคนเดียวไม่ต้องค้ำ มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน สาม กช สี่สามหกศูนย์ นะคะ กรุงเทพมหานคร รถคันนี้ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพหรือทำสปาใดๆนะคะ พิเศษเลยคันนี้นะคะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ สภาพหลอดไฟไม่แตกไม่ร้าวนะคะ เหลือแค่ทำความสะอาดนิดหน่อย มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ หนึ่งคู่หน้าแล้วก็กันชนด้านล่างที่เป็นสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลย คันนี้นะคะ ผิวพรรณด้านข้างเรียบเนียน สวยๆเลย รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ พ่อแม่พี่น้องมั่นใจได้เลยนะคะ แล้วก็เล่มไม่มีชำรุดสูญหายด้วย ต่อมานะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กของ Toyota แท้เดิมตรงรุ่นจากโรงงานเลยนะคะ สกรูห้ารูแม็กนะคะ อาจจะมีสนิมเล็กน้อยบ้างนะคะ แต่ว่าเราทำความสะอาดให้ใหม่นะคะ แต่ว่าข้อดีของแม็กเดิมนะคะ ที่ตรงรุ่นนะคะ จะแข็งแรงทนทาน แล้วก็คันนี้นะคะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ได้ยางปีใหม่นะคะ ต่อมานะคะ ตัวตัวตัว ตัวโลโก้นะคะ มาครบแล้วก็กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกพร้อมเลย คันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะคะ ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพลอยใส่แถมให้ไปเลยนะคะ รอบคัน ผิวพรรณด้านข้างนะคะ เรียบเนียนสวยงามนะคะ การันตีโครงสร้างแท้เดิมแน่นอนนะคะ ไม่มีกลับสีหรือตัดต่อตัวรถ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ต่อมาด้านท้ายนะคะ ต่อมาด้านท้ายนะคะ ก็มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหลัง แล้วก็ไฟท้ายนะคะ daylight สวยๆแบบนี้ เส้นโครเมียมนะคะ ตัดตรงกลางนะคะ ตัวนี้โลโก้มาครบเลย Toyota Altis นะคะ ตัวรุ่น หนึ่งจุดหก ตัว G นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันเลยนะคะ ด้ามจับประตูจะได้เป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า ภายในนะคะเป็นสีครีมนะคะ ตัดกับสีดำแล้วก็นี่เลย ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวปรับกระจกมองข้างนะคะ ซ้ายขวาแบบออโต้ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ให้แล้วนะคะ สามารถ control จากพวงมาลัยได้เลย ส่วนหน้าจอเรือนไมล์นะคะ แสดงผลได้ชัดเจนสวยๆ งามๆเลย แล้วก็คันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ ได้หน้าจอ touch screen ด้วยนะคะ ขนาดแปดอุ้ยน่าจะเก้านิ้วได้เลยนะคะ หน้าจอใหญ่มากๆ คันนี้ระบบแอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ออโต้ขั้นบันไดแบบนี้ เข้าเกียร์ง่ายนะคะ ไม่มีสะดุดลื่นๆเลย คันนี้พลอยใสทดลองขับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะก็จะได้เป็นเบาะ หนังสีครีมนะคะ ซึ่งสภาพเบาะนะคะ มีเปื้อนบ้างเล็กน้อยเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ แต่ว่าไม่มีขาดไม่มีช้ำเลย โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะคะ รถปี สองพันสิบสี่ นี่ด้านบนนะคะ ใหม่สะอาดหมดเลยนะคะ ที่เปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมัน ค่อนข้างที่จะกว้างขวางอยู่แล้วนะคะ ใครที่เป็นสาวก F อ่าสาวก Altis อยู่นะคะ ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะคะ ว่าภายในเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางไม่แพ้กับ Camry เลยนะคะเนาะราคาประหยัดงบนะคะ คันนี้ได้หน้าจอทัชสกรีนด้วยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม ได้เลย แล้วก็สามารถเชื่อมต่อนะคะ กล้องด้วยนะคะ กล้องถอยสามารถติดได้เลยนะคะ เชื่อมต่อไปที่หน้าจอด้านในได้เลย ด้านท้ายนะคะ มีแผ่นรองท้ายมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นพลาสติกตรงรุ่นเลยนะคะ เป็นของ Altis เลย แล้วก็ด้านล่างจะมีในส่วนของที่เก็บชุดแม่แรงนะคะล้ออะไหล่นะคะ แล้วก็ถุงเครื่องมือต่างๆนะคะ ก็จะเก็บด้านใต้นี้เลยนะคะ ห้องเก็บของนะคะ เยอะเหมือนเดิมนะคะ ส่วนฝากระโปรงท้ายนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยงัดแงะใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นฝาท้ายแท้เดิมนะคะ สภาพใหม่อยู่เลยนะคะคันนี้เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันสักนิดหนึ่ง อ่ะนี่เลยนะคะ สภาพเครื่องยนต์ที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเครื่อง Toyota นะคะ เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ ซึ่ง Duo คืออะไรนะคะ คือเครื่องยนต์ตัวใหม่เลยนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เครื่องนะคะไม่มีน้ำมันเยิ้มนะคะ ไม่ไหลไม่เยิ้มเลย แล้วก็ส่วนรอยไอเม็ดอาร์คนะคะ รอยแต้มสีจากโรงงานนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมทุกจุดนะคะคันหน้าไม่บิดไม่เบี้ยว ไม่คดไม่งอนะคะ นี่รอยแต้มสีจากโรงงานชัดเจนเลยนะคะ ฝากระโปรงหน้าเช่นเดียวกันนะคะ มีแผ่นกันความร้อนให้แล้วก็ป้ายมอกชัดเจนนะคะ โลโก้โตโยต้าทุกอย่างครบเลยนะคะ คันนี้สภาพดีเลยนะคะ เครื่องไม่มีน้ำมันไม่มีเยิ้มและที่สำคัญนะคะ เราดูแลให้หมดเลยนะคะ ในส่วนของการถ่ายถ่ายของเหลวนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะคะพลอยใสทำแถมให้นะคะ ก่อนวันรับรถ ได้ขับรถออกไปเลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อัลติสทะเบียน สี่สามหกศูนย์ คันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจสามารถโทรเข้ามาหาพลอยใสได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ